สวัสดีครับ พบกับเฮียซ้งอีกแล้วนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับ เราไม่ได้ออกไปถ่ายทำนอกสถานที่กันมาเลยนะครับ แต่วันนี้คิดถึงก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการชงกาแฟนะครับ ขอประทานโทษขั้นแรกขอถอดแมสก่อนนะครับ ร้านกาแฟร้านนี้เป็นร้านของเฮียซ้งเอง อยู่ในโชว์รูมของเฮียซ้งเองนะครับ ชื่อซ้งคาเฟ่
สวัสดีครับมิ้นนะครับช่องที่ปรึกษาอีซูซุอยุธยานะครับฝากไปติดตามด้วยนะครับปกติเจกกินกาแฟเป็นแบบไหนครับ
ผมชอบทานคาปูชิโน่ครับ
ก็คือกาแฟใส่นม
ใช่แล้วครับ มันมีความหวานมันอร่อยชอบแบบนั้นนะฮะ
แบบปกติเจกไม่เคยทำกาแฟใช่ไหมครับ
ในชีวิตไม่เคยจะไปยืนเข้าคิวซื้อฮะ
เดี๋ยวใช้มันเลยกาแฟเป็นตัวนี้ครับเป็นกาแฟที่สำหรับทำชงกับนมอยู่แล้วครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องตวงกาแฟก่อนครับวันนี้เราจะใช้กาแฟทั้งหมดประมาณ18กรัมนะครับ นี่ครับผมและนี่เป็นเครื่องบดแบบมือหมุนนะครับ เดี๋ยวให้เจกลองหมุนดูนะครับจับตรงกลางครับเจกแล้วก็หมุนครับ
มันก็ฝืดๆนะ อีกหน่อยนะ ไม่ขายรถก็จะไปเปิดร้านกาแฟนะครับฉันต้องหมุนถึงเย็นเลยป่ะเนี่ย
หมุนอีก3 ชั่วโมงครับเจกก็เสร็จพอดี
เอาประมาณนั้นใช่ไหมโอเค ไอคนนั่งกินก็หลับไปเลยนะ
เดี๋ยวเอากาแฟใส่ถ้วยครับ
โอ้โห ชีวิตมันรันทดจริงๆนะชงกาแฟเนี่ย
กินกับนมกาแฟต้องแน่นๆหน่อยต่อไปนี้ก็จะเทน้ำครับโหดูท่าจับกาด้วยเป็นไงมืออาชีพเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนครับตัวนี้จะเป็น mokapot จะเป็นหม้อต้มกาแฟจาก อิตาลีนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งตรงนี้นะครับ
เฮ้ยฉันว่าไปซื้อกินง่ายกว่านะเนี่ย
ง่ายกว่าแต่มันไม่ได้ feeling ครับเจกใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อยนะครับเจกเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเทนม
แล้วฉันต้องเติมนมขนาดไหน
เดี๋ยวเติมไป140ครับ
เติมได้ยัง
เติมได้เลยครับเจก โอเคได้แล้วครับ148แถมให้นิดนึง
เฮ้ยยังก็ไม่ชั่งเพชรเนี่ยน้ำหนักกะรัตน่ะการจะชงกาแฟนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
เหมือนเลือกรถเราก็มีรุ่นให้เลือกเยอะไงเจกกาแฟก็เหมือนกัน
ใช่นะ
แล้วช่วงนี้รถเป็นไงบ้างครับเจกมีได้ข่าวมีตัวใหม่แรงมากเลย
โอ้ย อ๋อตัวใหม่มาแล้ว สีใหม่สีเทานี่สวยมากเลยนะ ถ้ายังไงสนใจนะฮะมาดูรถใหม่แล้วมากินกาแฟกับเฮียซ้งเดี๋ยวเฮียซ้งชงให้กินเองเลยครับ ผมชอบทำในเรื่องอย่างเงี้ยผมชอบ คนอยุธยาเนี่ยหน้าใหญ่อยู่แล้วนะครับ มาเถอะครับมาเที่ยวโชว์รูมผมนะครับเฮ้ยฉันจะรอดไหมเนี่ยเทมาเลย
เทเลยครับเจกเทไปให้หมดเลยครับเจก เป็นไงครับเจก
เฮ้ย เข้าท่านะเปิดร้านได้
ใช้ได้ อวยตัวเองหรือเปล่าครับเจก
มันก็แง่น่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามีลูกค้าขึ้นมานะ ผมจะลองชงไปให้ลูกค้ากิน แต่ผมแอบเอาเงินไปให้เขาก่อนนะ <laughs> ชื่นชมผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ร้อนหรือเย็นครับ เย็นทั้งคู่นะครับ อร่อยไหมพี่ พี่จริงหรือเปล่าพี่อย่าแกล้งชมนะ
ผมก็กินรสชาติประมาณนี้ครับ
โอ้บอกทานรสชาติประมาณนี้ด้วย รู้สึกปลื้มเป็นปลื้มเป็นปลื้มเลย โอ้ยจิวลูกค้าบอกอร่อยมาก สำหรับคลิปทำกาแฟของเฮียซ้งก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเฮียซ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ 5 ท่านแรก
ที่คอมเมนต์เลย
หมวก MU-X นะครับ ไม่มีวางขายเราให้ฟรีเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เรามีให้เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ เราจะมีคลิปดีๆให้ท่านชมต่อไป แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดี ดูแลตัวเองปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อย
เหนื่อยนะทำอะไรไหม้ทำอะไรระเบิด
มาระเบิดไปแล้วหนึ่งลูก
ตอนระเบิดให้เอาลงนะ
<laughs>
ระเบิด
ระวังร้อนนะครับ
โอ้ยชีวิตของ หัวยา ไอ้ยา